ราวของศาสตร์ความรู้จีนโบราณไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยโงเห้งแพทย์แผนจีนและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับจากผู้ชายที่ใครๆก็เรียกว่าเหล่าซือซึ่งบุคคลคนนี้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนมังกรนู่นเลยนะฮะจะ VIP ขนาดไหนต้องรอสักครู่ครับ คนถึงเรียกเหล่าซือว่าเหล่าซือครับ
เหล่าซือก็คือผู้ที่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเฟกแผงจริงแล้วก็เรื่องนองกีจริง
มีอะไร
มีลูกศิษย์กี่คนแล้วครับ
ลูกศิษย์15 ปีที่เรียนที่สอนมาก็เกินพันละ
เกินพัน
โอ้
ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตของเรามากแค่ไหน
ครับ มีของทั้งสุขภาพทั้ง ธุรกิจการเงินฮวงจุ้ยดีก็คือ งานก็ดี
บ้านคนไทยส่วนใหญ่ผิดหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาผิดยังไงเหรอคะ
ฮวงจุ้ยนี่ใช้ได้ สองภาคสองแบบด้วยกันก็คือฮวงจุ้ยคนเป็น
ฮวงจุ้ย กับ
กับฮวงจุ้ยคนตาย
ฮวงจุ้ยคนตายครับ
คนเป็นนี่พอเข้าใจนะฮวงจุ้ยคนตายคืออะไรครับ
คนเป็นก็คือ ฮวงจุ้ยคนตายก็คือสุสาน สุสานซึ่งอากงอาม่าเสียชีวิตแล้วไปฝังฮวงจุ้ย
ช่วงสนทนาในค่ำคืนนี้นะครับแขกของเราเนี่ยเป็นชาวจีนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาปักหลักปักฐานในเมืองไทยนานเกือบ30 ปีแล้วครับ
ค่ะและโดยได้นำความรู้นะคะวิชาฮวงจุ้ยโบราณของจีนติดตัวมาด้วยนะคะและได้ใช้ความรู้ที่มีสร้างชื่อเสียงและสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานจนได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความรอบรู้ในศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งคนหนึ่งทีเดียวค่ะ
ใครก็ตามที่รู้จักชายผู้นี้นะครับจะเรียกเขาว่าเหล่าซือเพราะไม่เพียงแต่ที่รอบรู้ในเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยเท่านั้นนะครับแต่ยังรู้เรื่องศาสตร์โบราณต่างๆของจีนอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยแพทย์แผนจีนปฏิทินจีนแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะฮะซึ่งวันนี้เหล่าซือก็อยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับขอต้อนรับเหล่าซือตั้งกวงจือครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญครับเมื่อกี้ผมอ่านชื่อถูกไหมครับ
ครับ
เหล่าซือตั้งกวงจือ
ถูกครับตั้งกวงจือถูกแล้วครับ
ตั้งกวงจือ
ครับ
เกิดแล้วก็เติบโตที่ส่วนไหนของเมืองจีนครับ
ผมเกิดที่เมืองจีนแถวซัวเถา
แล้วย้ายมาเมืองไทยตั้งแต่ปีไหนครับ
ตั้งแต่ผมอายุประมาณกอง30
ทำไมคนถึงเรียกเหล่าซือว่าเหล่าซือครับ
เหล่าซือก็คือผู้ที่มีความรู้เขาเรียกว่าเหล่าซือ
แล้วเหล่าซือมีความรู้ด้านไหนบ้างคะ
ผมมีความรู้เรื่องฮวงจุ้ย
มีอะไร หนึ่งฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย ครับ
เฟกแผงจริง
แพทย์แผนจีน
แล้วก็เรื่องนองกีจริง
แต่ศาสตร์หนึ่งที่เหล่าซือมีความรู้แล้วก็โดดเด่นแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับเหล่าซือมากๆเลยก็คือฮวงจุ้ยใช่ไหมฮะ
ก็คืออุตสาหกรรมจุ้ยครับ
ดูฮวงจุ้ยมานานแค่ไหนแล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี นั่นคือศาสตร์แรกที่เรียนเลยครับ
ใช่ใช่สักแรกที่เรียนผมไปเรียนหมอจริงก่อนเรียนเพชรแผงจริงก่อน ใช่แล้วก็เรียนฮวงจุ้ยณเวลาเดียวกัน
เห็นบอกว่านอกจากรับดูฮวงจุ้ยแล้วยังมีผลงานด้านอื่นๆที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอีกด้วยมันคืออะไรคะ
ผมสองฮวงจุ้ยด้วย
อ๋อสอน
สอนฮวงจุ้ยมา10 กว่าปีแล้วผมฝึกสอนกับคุณธนากร
เขามีไหมฮะชมรมฮวงจุ้ย
ชมรมของผมเรียกว่าฮวงจุ้ยกับชีวิต
อ๋อมีชมรมด้วยเหรอฮะ
ใช่
ทุกวันนี้มีลูกศิษย์กี่คนแล้วครับ
ลูกศิษย์อ่ะ15 ปีที่เรียนที่สอนมาก็เกินพันละ
เกินพัน
โอ้
15 ปีใช่ไหมคะฮวงจุ้ยเนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตของเรามากแค่ไหน
ใช่ ครับ มากมากฮวงจุ้ยมันอยู่กับเราทุกวันเช่นฮวงจุ้ยมีสองอย่าง มีฮวงจุ้ยสู่สังกับฮวงจุ้ยว่างอยู่อาศัย
ค่ะ
ว่างอยู่อาศัยอยู่กับเราทุกวัน
อือฮึ
เพราะนั่นมีของกับเรา
ครับ
ค่ะ
มีของทั้งสุขภาพทั้ง ธุรกิจการเงินฮวงจุ้ยดีก็คือ งานก็ดี
อือฮึ
จากประสบการณ์การดูฮวงจุ้ยของเหล่าซือเห็นเหล่าซือบอกว่าบ้านคนไทยส่วนใหญ่มักจะพะคือจะสร้างแล้วมันจะผิดหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาผิดยังไงเหรอคะ
ครับ ครับ อ๋อสร้างผิดอ่ะสร้างผิดก็ส่วนใหญ่ก็จะไปลูกซองที่ไม่ดีก็คือตัวเอล
อ๋อเป็นตัว L
ตัวเอล
เป็นตัว L
ตัวเอลก็คือ ไม่มีจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางอยู่นอกบ้าน
จริงๆบ้านควรจะเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมดีที่สุด ใช่
อืม
ภายในก็ต้องวางให้ถูกหลัก ภายในก็เกิดเน้นเรื่องประตูทางเข้า ห้องนอน เตาครัว ห้องน้ำต่างๆ
พูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยของบ้านเนี่ยผมเคยได้ยินมาว่าถ้าประตูห้องน้ำหรือว่าโถส้วมหันหน้าออกไป หน้าบ้านเนี่ยจะไม่ดีอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่เสมอไป
อ๋อเหรอฮะ
คือต้องมีเงื่อนไขประตูเข้าบ้าน
ครับ
ใช่ไหม มองตรงไป
ครับ
มองเห็น ประตูห้องน้ำ
ประตูน้ำ
จะประตูห้องน้ำ ประกอบไปเห็นโถส้วม แบบนี้ถึงจะไม่ดีอาจจะเปลี่ยนประตูห้องน้ำให้มันอยู่ข้างๆใช่ไหม
อ๋อ
เลี่ยงนะเพียง
ถ้าเหมือนกับคนบางคนเอาไอ้ partition เอาอะไรสักอย่างมากันไม่ให้เห็นเนี่ยได้ไหมฮะแค่นั้นได้ไหม
เอา ได้เอาฉาก
เอาฉากมา
เอา
กั้น
กัน
ฉาบมา
อยู่หน้าห้องน้ำแต่ฉากต้องสูงกว่า
ประตู
ประตูห้องน้ำ
อืม
จริงๆต้องมีเงื่อนไขมากกว่านี้
อ๋อต้องดูหลายองค์ประกอบใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วที่บอกว่าสร้างบ้านผิดหลักนะคะผิดหลักฮวงจุ้ยจะส่งผลต่อสุขภาพเนี่ย
อ๋อ ใช่
เราซื้อยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าบ้านแบบไหนทำให้คนที่อยู่อาศัยสุขภาพไม่ดีไม่สบายเจ็บป่วย
ก็ที่เห็นได้บ่อยที่สุดก็คือ ตัวถอส้วมก็คือห้องน้ำถอส้วมมันอยู่หลังบ้านตรงกลางหลังบ้านตรงกลางตำแหน่งนั้นเรียกว่าตำแหน่งประธานถ้ามีก็ทำให้เจ้าของบ้าน
ครับ
ป่วยบ่อยทำอะไรก็ไม่รับเรื่องแล้วก็ต้องดูทิศทาง
อืม
เพราะในวิชาฮวงจุ้ยแต่ละทิศทางมันก็มีความหมายแต่ละทิศทางก็จะแสดงถึงอวัยวะภายในของ จุกนาง
อืม
เช่นใต้คือหัวใจเช่นเหนือคือตาคือตาย
อืมคือไต
แต่ละทิศ มันจะ เป็น ตัวแทนของอวัยวะถอสร้างความจัดอยู่ในซ้ายขวา เอฟหน่อยอยู่ข้างหลังเอฟซ้ายขวา
แอบ
เขาไม่มีเคล็ดเหรอฮะเอาอะไรไปวางไปเวิงแก้เคล็ดแล้วช่วยได้บางทีเห็นเอานี่ไปวางเอานี่ไปวาง
คือ ผมว่า วางอย่างไงก็ ไม่ได้ของ ต้องแก้ถอซ่อง
ถ้าบางคนกำลังจะไปซื้อบ้านนะครับมีบ้านลักษณะแบบไหนไหมครับที่
ครับ อ๋อ
เราซื้อแนะนำว่าอย่าซื้อเด็ดขาด
ก็คือทิศทางไม่ดี เงื่อนไขหนึ่ง ที่สองก็คือ ทางสามแพร่ง ได้ยังไม่พอทางสามแพร่งตรงกับทิศทางที่ทิศคักบ้างเรา เนี่ยเราฟังชื่อเรียกว่าป่วยสวด ก็คือตัวอะไรทำอะไรบ้างเรา
งั้นแปลว่าบ้านไม่ควรหันหน้าไปทิศไหนครับ
ไม่มีหลักแต่ตัวแล้วแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกัน ของจุ้ยมันจะมียุค7ยุค8
อืม
9
อ๋อที่เราเคยคุย
อ๋ออันนี้มันเคยได้ยินนี่เจ้าของบ้านมีส่วนไหมฮะต้องเอาวันเดือนปีเกิดหรือว่าต้องเอาโง่เฮงเข้ามาดูไหมฮะแบบบวกกับฮวงจุ้ยไหมฮะ
น้องเฮง ไม่ต้องวันหนึ่งปีเกิดมีสว
ในการที่จะเลือกบ้านสร้างบ้าน
ใช่ ในการดูฮวงจุ้ยต้องดูปีเกิดวันหนึ่งปีเกิด
ประกอบไปด้วย
มันประกอบกับทิศทาง
ถ้าจะดูฮวงจุ้ยแบบลึกๆจริงๆต้องมี เขาเรียกว่าสี่แขนงหลักๆด้วยกัน
ใช่
มีอะไร
ต้อง
มีอะไรบ้างอ่ะ
บ้างฮะ
ดูชัยภูมิ ต้องใช้สายตาดู ว่าบริเวณมีตรงไหน ทำได้เราหรือเปล่า
อ่า
ตรงไหนส่งเสริมตรงไหนทำลาย
อ่า
ทิศทางก็คือ สำคัญที่สุดคือหัวใจของจุ้ยคือต้องมีคำนวณ ว่าประตูต้องเข้าไหนถึงดี ประตูไหนปึกผิดก็มีแต่เสียแต่ทรัพย์มีแต่ป่วย
เออ
เนี่ยคือตัวกำหนดลมเพราะประตูคือลมเข้าประตูใช่ไหมเพราะฮวงจุ้ยต้องดูประตูให้ดีประตูเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
แล้วทิศทางแล้วมีอะไรฮะเราซื้อ
ลึกยาม
ฤกษ์ยาม
ก็คือ ตรงที่สร้างบ้างถ้าสร้างเองต้องดูลึกยามลงเสา
อืม
หรือ วางที่เข้าบ้าง
อืม อืม
แล้วก็ รวนชะตาก็คือต้องดูระวังหน่อย ว่าระวังนี้ก็ต้องจักฮวงจุ้ยอย่างไง ระวังคนนี้ วางถึงตรงนี้แล้วต้องเสริมอย่างไงต้องระวังเรื่องไหน คือต้องครบสี่สุด
เห็นว่าฮวงจุ้ยนี่ใช้ได้ สองภาคสองแบบด้วยกันก็คือฮวงจุ้ยคนเป็น
ฮวงจุ้ย กับ
กับฮวงจุ้ยคนตาย
ฮวงจุ้ยคนตายครับ
คนเป็นนี่พอเข้าใจนะฮวงจุ้ยคนตายคืออะไรครับ
คนเป็นก็คือ ฮวงจุ้ยคนตายก็คือสุสาน สุสานซึ่งอากงอาม่าเสียชีวิตแล้วไปฝังฮวงจุ้ยก็ส่งผลกับลูกหลาน
อืม
ใช่
ถ้างั้นฮวงจุ้ยคนเป็นล่ะครับ
ฮวงจุ้ยคนเป็นส่งผลกับคนที่อยู่ในบ้านปัจจุบัน
อ๋อก็คือบ้านปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
ก็บอกว่าถ้าดูให้ละเอียดให้ลึกซึ้งนี่แหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้างั้น ดิฉันแนะนำว่าเราตามไปดูการทำงานของเหล่าซือดีไหมว่าใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ยขั้นสูงในสถานที่จริงๆว่ามีวิธีการและความสลับซับซ้อนแค่ไหนค่ะ
ดีครับ
ข้างหน้ามีสิ่งปลูกสร้างหน่อยดี สิ่งปลูกสร้างให้คนงานพักเนี่ยให้ได้อันนี้ก็จะประตูโชคลาภ
ประตูโชคลาภ
ต้องเข้าประตูที่ถึงจะมีโชคลาภเขาจะเอาใบหน้าแบ่งเป็น12อย่างจมูกอันนี้ก็คือเรียกว่าไฉเปะแกงก็แปลว่า ดูการเงิน
โหอันนี้
โอ้ยอันนี้
ก็ดูประจำปีดูประจำปี
เลย
อ๋อแต่ละปี
แต่ละปีใช่ไหมแล้วตั้งแต่1 ขวบถึง7 ขวบ
อ๋อ
เขาแบ่งตามอายุตามอายุใช่ตามอายุ
VIP.